สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย AMB Thailand ฮโยฮโยเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็ทุน 100,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ด 2,500 แล้วกันนะครับผมนะ80 รอบยาวๆตั้งแต่ไปครับผม เอาก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะเฮ้ยเอียงยิงเนี่ยแตกเดียวเอา big win ไปหนึ่งทีนะครับเอาหามือ <laughs> เฮ้ย ก็มาดิครับ เอ้ยฟีเจอร์อะไรนะครับผม เฮ้ยอะไรคูณ10อะไรคูณ10อะไรคูณ10เหมือนเกมง้อปะเนี่ยเหมือนเกมอันง้อหน่อยปะเนี่ยเฮ้ยเต็ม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 เอาเต็มหน้าครับพี่น้องเต็มหน้าดอกนี้คูณ10ทำงานวัดเต็มเก่งครับผม เว้ยบางดีพี่น้องเอ้ยซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ เฮ้ยเข้ามาดิครับ <laughs> เกมใหม่ค่าย PG นะครับผมนะ ขยันผลิตเกมเหลือเกินค่าย PG นะครับ เอาดีละครับ 350,000 ไปแล้วครับผมตอนนี้ทุน 100,000 เนาะ ผมเห็นเกมมันเป็นลายน้อยนะครับมันจะเป็นทรงเหมือนไอ้เกมง้อหน่อยอย่างประมาณนี้นะครับเกมหนูประมาณนี้แหละครับผม แต่ฟีเจอร์ใหม่ๆมาเนาะครับเนาะ ก็มาดิครับ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมเฮ้ย เอาดิเอาดิมาเต็มหน้าก็เต็มเคียงครับผมเอ้ยอีก2ช่องอีก2ช่องเท่านั้น เอ้ยอีกช่องเดียวอีกช่องเดียวเน้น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  โอ้ยหมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เก่งกระเปิบ บางนี่ก็ big win ไปหนึ่งเทนะครับเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันเกิน 400,000 แล้วครับผมตอนนี้รวยบอกเลยรวยรวย <laughs> รวยเกินจังสินะครับผมนะ เอาเข้าไปนะครับเอาที่มันสาใจไปเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาให้มัน <laughs> เฮ้ยก็มาดิครับ
Nice.
อันนี้เกมใหม่ค่าย PG นะ <laughs> เฮ้ยมันสุดอะผมบอกเลยมันสุดอะ มาถึงแตกโป้งป้างเลยนะครับผมนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับเอาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเต็มไหนบุดิเอาแล้วไง มาอีกมาอีก เอ้ยได้อยู่นะครับอีก2ช่องอีก2ช่องมา เอาบ่เต็ม บ่เป็นหยัง ตอนนี้ก็กำไรหนอนน้อยครับ 270,000อ่ะกำไรหนอนน้อย <laughs> มันก็เกินเอาเติมแค่กี่ครับผมบางทีก็ big win ไปหนึ่งเทนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเกมแตกครับผมแตกโป้งป้างจังสีเลยนะครับผมนะ 400,000 อ่ะ <laughs> โอ้โหสุดเกิน เฮ้ยก็มาดิครับเอาได้อีก
Nice.
เกมใหม่มันต้องเปิดตัวอลังการอย่างนี้ โอ้โอ้ทำหนาบึ้งใส่พร้อม <laughs> โอ้มีกอดอกใส่พร้อมหนาว อันนี้ตัวอย่างนี่ตัวเสียบ่เสียนะครับตัวเสียเอาเติมเกี่ยวกับผมเอา big win ไปอีกหนึ่งเทนะครับเฮ้ย อะไรครับเนี่ย440,000 <laughs> เฮ้ยเกิน เล่นแค่80รอบผมพอเลย80รอบผมพอเลย หนักๆเน้นๆนะครับผมนะมันก็เกิน โอ้โห บางนี่พี่น้องคูณ10ทำงานอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ว้ายบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ140,000ครับพี่น้องเอาที่ละ500,000 <laughs> เอามาอีกเอามาอีกสนะ เฮ้ยแตกโป่งป้างเกิน โห มันสุดอะ มาถึงก็แตกโป่งป้างโป่งป้างเลยนะครับผมนะ เอา งอนหน่อยข่อย งอนหน่อยตกกระป๋องแท้แน่นอนนะครับผมนะ เอาโอเคครับผมเรียบร้อยดีนะครับผมนะก็เกมใหม่ค่าย PG นะครับผมนะก็ทุน100,000เนาะครับเนาะ ฟาดมาเท่าไหร่นี่530,000 <laughs> โอ้ยรวยครับผมรวยอย่างสีรวยเลยนะครับผม เฮ้ยเปิดตัวอลังการเกินเกมนี้นะครับผมนะ อลังการจริงๆนะครับเปิดตัวอลังการงานสร้างเลยนะครับโอ้ เอาโอเคครับผมพี่น้องไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับเนาะแตกแบบโป้งปังเลยนะครับผมนะผมก็ยังตกใจนะครับเอาป้ายป้ายป้ายเอาข้ามุย